เพื่อนๆยายแอดมาเก็บอีกแล้วเด้อนี่ ยายมาเก็บอีกแล้ว ว่าหันฝรั่งมาเก็บน้ำ ก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะเพื่อนๆ แอดได้เก็บได้กระปุกหนึงแล้วจ้ะ ดกดก เอาไปเฮ็ดน้ำกินเอาไปแจกหมู่หมดล่ะ ก็เลยมาเอาอีก เอาไปเฮ็ดอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะนั่นได้สุกดีดอกแต่ฝรั่งเขาเก็บ เมื่อกี้เขาฝรั่งเขาเก็บหมู่นี่ล่ะ นะเพื่อนๆ มันมาเฮ็ดไปเก็บ ฝรั่งเขาเอาโต๊ะมาปีน <laughs> สองคน สองคนเอาโต๊ะมาปีนได้อยู่จ้ะ มันหลายจ้ะผู้ใดก็เก็บบ่หมดดอกอ่ะ ตอนแรกเขาเห็นแต่ข่อยเก็บ เขาก็เลยอยากมาเก็บน้ำจ้ะ หลายจ้ะเพื่อนๆเนี่ย บ่หมดดอกจ้ะขนาดเขาเก็บนะ ขนาดเขาเก็บ หลายเพื่อนๆหลายหลายอีหลี เขาไปเฮ็ดแย่นเขาไปแจกหมู่กินน้ำ แจกหมู่ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้ง มันสุกแล้วมันหล่น มันเก็บบ่เป็นลูกเลยจ้ะ เก็บบ่เป็นลูกเลย เก็บแล้วมันสิแตกพุ่นนะ พูนยาวไปหอดพูน สั้นสุก เด้อเพื่อนๆ มันสุกหลายมันก็ เก็บบ่ทันไหมเพื่อนๆ ตำแย่อยู่ข้างล่างเลยเพื่อนๆ เนี่ยมันสุกหลายมันสิเปื่อยเก็บมันบ่เป็นลูกเลย เก็บบ่เป็นลูกเลยเพื่อนๆมือยายแอดนะ มันสิแตก บ่เอาลูกดกมันเอาลูก กระปุกนี่มันจะได้น้อยๆจ้ะ ไว้ใกล้กระปุกหนึ่งแล้ว ปุกหนึ่งแล้ว เขามาเก็บ <laughs> ก็เลยบ่กล้าถ่าย ก็เลยปล่อยเขาไป ยังยายแอดจั่งค่อยถ่ายแหม มันสุกเด้ เขามาเอาแต่เก้าอี้มาปีนเอาอันต่ำๆหมดละ ยายแอดเลยก็ปีนไปตรงกลางๆบ่ได้จ้ะ มันเป็นหนามจ้ะเพื่อนๆ มันพันกันอยู่ เนี่ยมันพันกันอยู่ มันพันกันอยู่ เขาไปแล้ว มาเก็บแบล็คเบอร์รี่เด้อ แล้วงานแล้วก็ฟ้าว เห็นบ่เพื่อนๆ หาหม่องที่เขาบ่ทันเก็บก่อน ต่ำๆเขาเก็บหมดละ มีแต่สูงๆพู้น หาม เขาก็เก้าอี้มาปีนไหมเพื่อนๆ ก็เอาเก้าอี้มาปีน พู้นน่ะ เขาไปเฮ็ดแยมคือกัน ทำได้ก็ทำนะเพื่อน ทำไม่ได้ก็ลองดู ได้ไหม เปิดต่อเลย โอ้ยมันสุกมากไปอ่ะเพื่อนๆมัน จับไม่ได้มันแตกเลย จับไม่ได้เลยมันแตกเลยเพื่อนๆ ดีว่าจะเอาไปกวนแล้วก็มันแตกก็ช่างมันเนาะ แต่มันแตกจริงๆนะเพื่อนๆดูดิ มันสุกเกินไปไหม ปีนี้สุกเร็ว ปีนี้สุกเร็วเร็ว เห็นไหม เอาห่างๆอย่างเงี้ย เอาผสมต้นไม้อย่างเงี้ยมันจะได้ หนามไม่ได้ต้องเยอะ บางคนเขาก็ไม่อยากสุงสิงกับเราเนาะฝรั่ง เขาก็อยู่แต่เขาเราก็อยู่แต่เขาเราก็อยู่แต่เรา พูดผิดด้วย เยอะมากเลย เขาเก็บจนหมดเลยเพื่อนๆ สุกมากก็เก็บไม่ได้เลยเพื่อนมัน เละ ดูมือยายแอดสิ มันเละ เนี่ยสุกมากแบบเนี้ย มันสุกแต่วันก่อนนู่นไหม มันก็เลยเละเนี่ยเพื่อนๆดูดิ ไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งทางนู้น ฝั่งนี้รู้สึกว่า แย่ว่าจะเอากระปุกมาสองกระปุกว่าจะเก็บ พอดีมีคนมาเก็บก่อนจ้ะ มันสูงๆมันเก็บไม่ถึงเลยล่ะเพื่อนๆ สูงๆไหม เราก็เก็บเอาแต่ เตี้ยๆอย่างเงี้ย มันสูงๆมันลูกใหญ่ไม่มีคนเก็บได้เลย เนี่ยดูมันเกาะมือเกาะ ไอ้เสื้อเราดิ มันเก็บไม่ถึงอ่ะเพื่อนๆมันไปแล้วมัน ทางตัวเรามันติดหนาม มันจะเก็บมันไม่เก็บง่ายเพื่อนๆมันติดหนาม ติดหนามเนี่ย เก็บได้แค่ยื้อถึงอ่ะเพื่อนๆ เก็บยาแค่ยื้อถึง ที่ยื้อไม่ถึงเราก็เก็บไม่ได้ เก็บได้แค่ยื้อถึง ลูกใหญ่มันอยู่ข้างบนนะเพื่อนๆเนี่ยลูกมันอยู่ข้างบนแบบเนี้ย มันต้องเอาเก้าอี้มาปีน มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย แต่ยายปีนไม่ได้ ก็เก็บลูกเล็กๆข้างล่างแบบเนี้ยเพื่อนๆ เก็บแล้วมันสุกเยอะเกินไปไงมันก็เลยแตกเงี้ย แตกเก๋เลยเพื่อนๆ เนี่ย เห็นไหม เห็นป่ะเพื่อนๆเยอะมากๆ คลิปนี้ก็บ๊ายบายเลยเพื่อนๆบ๊ายบาย